เราไปหาสลิดกันนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้นางอยู่ตรงไหน เรียกชื่อก็ไม่เห็นได้ยินเสียงงองแงงงองแงงก็ไม่ได้ยินเสียง สลิดอยู่ไหนนะ สลิดไปไหนนะ นั่นไง สลิดอยู่นี่เอง นอนขดต้องงองอยู่ตรงนี้เอง ชอบมากเลยครับ ชอบกระทะใบนี้มาก กระทะโคเรียคิง ชอบกระทะโคเรียคิงมาก นอนแบบนี้ทุกวัน แอบอยู่ตรงนี้ทุกวัน กระทะเล็กๆเดี๋ยวนะก็ชอบนอนนะครับ นอนแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันและทุกวัน ตาเหลี่ยมเมาๆอยู่นี่นะครับ พี่ดาวไปไซบ่ ฮะ พี่ดาวจะนอนยังมีติลูก หนูชอบนอนกระทะเหรอลูก ไปพ่อซื้อใบใหม่ให้ไหม เอากระทะใบใหม่ไหมคะ สลิด You like a pan? It's very dirty. สกปรกมากเลย มีแต่ขี้รังเงีย มีแต่ขี้รังเงียมีแต่อันเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะไอ้นั่นอะไอ้ พอดีทอมจุดยากันยุงไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีฝุ่นยากันยุงอยู่ตรงนี้เยอะ เอาสร้างคิดมาอย่าง เอาปากกานี่เอาบังฉาก สลิดปะไปเล่นโรงเรียนปะ ไปวิ่งเล่นไหมลูก ไปวิ่งเล่นไหมคะ <laughs> สลิด อ้าวยิ่งนอนยิ่งขดยิ่งขดหนูตัวโตแล้วนะลูก ตัวโตแล้ว ไปเล่นที่อื่นไหมคะ อันนี้ซีโอ้ ลูกสาวป้าป๋า ชอบกระทะ โดนไฟกระทะร้อนไฟร้อนเออบอกชาคิดบอกห้าม ไฟร้อนจัดดำหมดเลย ใครเปิดไฟสูงหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกให้ใช้ไฟปานกลางนะครับ แต่ว่าน่าจะมีคนใช้กระทะใช้ไฟสูงก็เลยดำไหม้หมดเลย ไหม้หมดเลย โอ้ง่วงนอน ตายง่วงเนี่ย นอน <laughs> นอนดีจังเลยอ้าว <laughs> ไปดื่มข้างนอกบอ ไปหาพี่ๆไปหาพี่จิสลีดไปหาพี่คำเจ้า ไปบอ ไป หาคำแจ้วปะ หาจิสลีดหาพี่ไมโล หาป้าสโนโลตัสจัสมินปะ ลุกขึ้นได้ไหมล่ะ โอ้ย แต่สิมาลีอยู่นี่ผู้เดียวจังใด เพิ่นน่ะขี้ตาเพิ่น เอาบักชาคิดมึงเป็นยังนี่เอาบักกันนี่ไหม กูถ่ายคลิปสวิดีโออยู่ เอา ถ่ายน้องอยู่ไหมชาลีหลีกทางมันบางกล้อง พี่ลี่ get out เห็นปะล่ะ ป้าลูกป้า ไปวิ่งเล่นป่ะพี่พี่อะไรนะพี่สลิด สลิดเออ โอ้ยเดี๋ยวสั่งกับหาเด็กดัก